สวัสดีค่ะทุกคน กิฟก็ไม่ได้อัพ Socialcam มาเป็นเวลาหลายๆเดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ สอบถามเข้ามาว่าทำอย่างไรกิฟถึงได้ดูสดใสสดชื่นกระปรี้กระเป๋า ถึงแม้ว่าวัยจะล่วงเลยมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ แน่นอนค่ะ กิฟทานอาหารเสริมค่ะ นี่ต้องย้อนไปถึงตอนที่ตัวเองอายุ ยี่สิบห้า นะคะ เพราะว่าเราก็เริ่มบินได้ประมาณสัก สองสาม ปีนะคะ รู้สึกเลยว่าร่างกายเราแบบสุขภาพแย่ กินนอนไม่เป็นเวลา body clock เราเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะเราก็เปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยๆ ก็เลยเริ่มมารู้จักดูแลตัวเอง ตอนนั้นก็ทานอาหารเสริมมากมาย ใครแนะนำอะไรดี ทานหมดเลยค่ะ จนเพื่อนๆแซวนะคะว่านี่แบบทุกๆวันที่ทานวิตามินเนี่ยแทบจะทานแทนข้าวได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ กิฟเหลืออยู่แค่สามตัวเท่านั้นนะคะ สามตัวเทพ ซึ่งกิฟพิสูจน์แล้วว่า พิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะว่ามันเป็นวิตามินเทพที่แบบเพียงพอแล้ว กิฟไม่จำเป็นต้องทานวิตามินเป็นกำมืออีกต่อไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ เรามารู้จักตัวแรกกันเลยนะคะ Life Pack ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้จักอยู่แล้ว เพราะเขาก็ดังอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือว่าเขามีสารอาหารและเกลือแร่ มากเพียงพอที่ร่างกายเราต้องการในแต่ละวันค่ะ และเขาก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แน่นอนค่ะในปัจจุบันนี้นะคะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความเร่งรีบ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มันแย่ลงทุกวันเนี่ยทำให้เราต้องเจอกับ มลภาวะที่เป็นพิษ และทำให้เราทานอาหารไม่เป็นเวลาไม่ครบห้าหมู่ต่างๆนานาอะไรเอ่ยเนี่ยนะคะ ทาน LifePak ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ เขายังช่วยในเรื่องการป้องกัน ระดับเซลล์นะคะ ในการ ป้องกันมะเร็งนะคะ เดี๋ยวกิ๊บขออ่านเลยนะคะ เรื่องโรคหัวใจเบาหวานความดันนะคะ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้เราแก่ก่อนวัยด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เขายังส่งเสริมการไหลเวียนของเลือด และลดคอเลสเตอรอล อันนี้พิสูจน์ได้กับตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย เป็นคนที่คอเลสเตอรอลสูงมาก คอเลสเตอรอลแบบเกือบสามร้อยอ่ะ จนคุณหมอต้องจ่ายยา แต่เดี๋ยวนี้นะคะ ตั้งแต่มาทาน LifePak คอเลสเตอรอลเนี่ยเพิ่งไปตรวจเมื่อสองเดือนที่แล้ว ลดเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วว่า คือแบบ ทุกทีแบบทะลุเพดานสองร้อยตลอดเลย เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะคะ ใครที่คอเลสเตอรอลสูง อยากไม่อยากทานยา เพราะยาเนี่ยมันก็อย่างที่ทราบนะคะ มันก็จะมีผล ข้างเคียงต่อตับเมื่อเราทานเป็นเวลานานๆนะคะ แนะนำ LifePak เลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังดูแลการเผาผลาญกลูโคส แล้วก็อินซูลินในร่างกายด้วยนะคะ ส่งเสริมเสริมการทำงานภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเป็นภูมิแพ้ และลดอาการป้องกันการเป็นหวัดด้วยค่ะ และทำให้เราสดชื่นนอนหลับสบาย ตื่นมาก็ ไม่เพลียนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบปวดท้องประจำเดือนอาการของคุณจะหายไปค่ะ ซึ่งกิฟเนี่ยก็ปวดท้องประจำเดือนมาตลอดชีวิตอีกเช่นกัน หลังจากทาน LifePak แล้ว ไม่ต้องทานยาแก้ปวดท้องประจำเดือนอีกเลยอ่ะ มันเจ๋งมากเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ ต้องเรียกได้ว่า เป็นเทพแห่งผลไม้เลยเนาะ อันนี้คือน้ำผลไม้สกัดเข้มข้นค่ะ ซึ่งเขาสกัดมาจากผลแก๊กนะคะ ผลแก๊กเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีวิตามินวิตามินซีสูงมาก เขาจะช่วยเราเด่นๆเลยเนี่ยเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระ และวิตามินซีเนี่ยก็จะช่วยดูแลผิวพรรณของเรานะคะ และ ที่สำคัญอันนี้ก็เด็ดมากๆเลยบำรุงสายตาเราด้วย คือหลังจากที่กิฟทาน จี สาม เนี่ยคนจะชอบทักว่าทำไมผิวของกิฟแบบดู glow เนอะดูแบบสดชื่น จี สาม เลยช่วยได้มันจะทำให้ผิวเราดูเต่งเต่ง glow glow แล้วก็ สายตาเราก็แบบ เรารู้เลยว่าสายตาเราดีขึ้นน่ะ อันนี้แบบไม่ได้เวอร์เลยนะคะ อยากแนะนำให้ทุกคนทานน้ำผลไม้ จี สาม มันอร่อยด้วย ที่สำคัญเนี่ยเขายัง ป้องกันการเกิดริ้วรอยด้วยค่ะ จากภายในเลยนะคะทำให้ผิวเราแลดูอ่อนกว่าวัย ซึ่งเขาไปรักษาจากข้างในค่ะ ตัวที่สาม นี่ต้องบอกเลยอะ ยาอมตะอะ พูดเลยว่าต่อไปเราจะไม่แก่แล้วสำหรับคนที่ทาน R Square นะคะ R Square นี่เป็นวิตามินขั้นเทพที่แบบ คุณว่าเจ๋งแค่ไหนอะที่เขาไป reset ยีนของเราให้จากยีนหนุ่มสาวโอ้โนจากยีนแก่ให้กลายมาเป็นหนุ่มสาวได้อีกครั้งหนึ่ง อย่างที่หลายคนทราบนะคะ คนเราเนี่ยจะแก่จะหนุ่มจะสาวเนี่ยยีนมันเป็นตัวกำหนดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยยีนเราก็กลายเป็นยีนแก่ เราก็เลยรู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่า ไม่ค่อยมีแรงไม่สดชื่นไม่มีพลัง R Square เขาเข้าไป reset ยีนเราค่ะ ให้เรากลับมาเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแบบถึงบอกไงว่ามันเป็นยาอมตะนะคะ นอกจากเอ่อ benefit ที่บอกว่าเขาไป reset ยีนเนี่ยเขาไปทำงานยังไง เดี๋ยวกิ๊กจะอ่านให้ฟังนะคะ เขาเนี่ย ไปบล็อกความอ่อนเยาว์และพลังชีวิตที่สดชื่นให้กลับมาเป็นกับของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เน้นปัญหาความเสื่อมชราที่ต้นเหตุ ส่งเสริมความอ่อนเยาว์ทั้งสามด้าน นั่นก็คือร่างกายจะสดชื่นกระปรี้กระเป๋าขึ้นนะคะ สมองฉับไวมีสมาธิ แล้วก็ดูแลสุขภาพทางเพศของเราด้วยค่ะ แล้วยังเพิ่มพลังงานในระดับเซลล์ในร่างกายส่งเสริมการความสามารถในการล้างพิษในระดับเซลล์ สร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์เราเพื่อต่อต้านการทำลายล้างจากสารพิษนะคะ ซึ่ง แค่อ่านคุณสมบัติแค่นี้ มันก็เจ๋งแล้วอะพี่ถึงบอกเลยว่าแบบ สำหรับคนที่กำลังคิดว่าการทานวิตามินอาหารเสริมเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือย คุณลองคิดดูสิคะว่าเวลาที่คุณ ดื่มเหล้าไปเที่ยวกลางคืน จ่ายเงินกับสิ่งที่ทำลายสุขภาพคุณน่ะ คืนละเป็นพัน คืนละเป็นหมื่นน่ะ ทำไมคุณจ่ายได้ แต่กับสิ่งเหล่านี้ คุณจ่าย เพื่อดูแลสุขภาพคุณนะคะ ร่างกายของเรามีร่างกายเดียว คุณจะปล่อยให้มันเสียไปแล้วค่อยมาซ่อม หรือคุณจะป้องกันมันให้มัน มีอยู่ในสภาพที่แข็งแรง ก่อนที่ มันจะเสียไป อันนี้ฝากไว้นะคะ สำหรับคนที่กำลังมองหาวิตามินทานอยู่กิฟแนะนำเลยค่ะ สามตัวนี้ขั้นเทพเลยค่ะ เรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าในโอกาสดีๆค่ะ บ๊ายบาย